สวัสดีครับพบกับ realme 11 5G นะรุ่นนี้เปิดตัววางจำหน่ายแล้วนะครับราคาไม่ถึง 10,000 บาท จุดขายของเขาอยู่ที่หน้าจอ 120Hz นะครับกล้อง 108 ล้าน ชิป Dimensity 6100+ 5G ความจุ 256 แล้วก็ราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับถือว่าสเปคเนี่ยสมเหตุสมผลต่อราคามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง ตัวจริงผมว่าสวยงามทีเดียวนะครับ โดยหน้าจอของเขามากับจอ IPS ขนาด 6.72 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับ refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ จะเห็นว่าขอบจอเนี่ยเป็น flat เลยนะครับ คือติดฟิล์มง่าย แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้ดีเลยครับ จะเป็นเล่นเกมดูหนังใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เจาะรูกล้องหน้า Punch Hole ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะ พอเชื่อมต่อครบครับ ทั้ง USB Type C หูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยจะค่อนข้างเงานิดนึง ก็ต้องดูแลรักษากันนิดนึงนะครับ โดยด้านข้างก็จะมีปุ่มสแกนนิ้วนะครับ เช่นเดียวกับปุ่ม power นะอยู่จุดเดียวกัน แล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเลยคือเป็นฝาหลังผิวเงา แล้วก็มีการเล่น texture เล่น layer ที่โดดเด่นนะครับ คือกลับมา back to basic เมื่อก่อนก็เล่นกันประมาณนี้แหละนะครับ มีให้เลือก 2 สีคือสีทองกับสีดำนะ สวยงามทั้งคู่ครับ กล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ตัวนี้มีเฉพาะ depth sensor นะ คือไม่ได้มี ultra wide ก็แอบเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ถ่ายรูปค่อนข้างดีทีเดียว ด้านระบบมากับ Android 13 ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ครอบด้วย realme UI ที่ทำงานค่อนข้างลื่นครับ ฟีเจอร์ครบ และที่สำคัญคือก็สามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านตัว Play Store ได้ตามปกตินะครับ ก็จะมีลูกเล่นต่างๆ ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็นพวก gesture and motion นะครับ เปิด 2 หน้าจออะไรอย่างเงี้ย คือฟีเจอร์ที่เสริมมาในตัวระบบเนี่ย ผมว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว เรื่องการเชื่อมต่อก็รองรับทั้ง 5G นะครับ แล้วก็รองรับ NFC ต่างๆ ตามมาตรฐานก็คือครบเลยสำหรับมือถือประมาณแบบ 7-8,000 บาทบวกลบนะครับ เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็น่าจะประมาณนี้ ได้ AnTuTu Test ได้ประมาณ 403,000 นะครับ เทียบเท่ากับ Dimensity 6080 บน Infinix อะไรอย่างนี้เลย คือมันเป็นชิปที่structure เดียวกันนะ มันมีความต่างอะไรกันนิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวรหัสเท่านั้นเองนะครับ แต่เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็ไม่ต่างกัน ด้าน Memory ใช้ UFS 2.1 นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้หวือหวามาก โอ้ ชิต เรื่องโหมดกล้องก็จะเหมือนกับ realme 11 Pro 5G นะครับ ก็การใช้งานต่างๆ ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ มี rotate zoom ที่ 3 เท่าสามารถซูมเป็น crop zoom แล้วก็ทำการปรับด้วย AI ต่างๆ มีโหมด Street ที่สามารถถ่ายเป็นใส่ฟิลเตอร์พวกเป็นกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะชอบนะ แล้วก็จะมีลายน้ำพิเศษของเขาด้วย แล้วก็จะมีวิดีโอที่ 1080p อันเนี้ยอาจจะถ่าย 4K ไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของข้อจำกัดชิปประมวลผล เรื่อง Portrait สามารถถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์มีอะไรต่างๆ ให้เลือกใช้พอสมควรเลย แล้วก็มีโหมดอื่นๆ อย่าง Dual Video มี Slow Motion Text Scan อะไรต่างๆ ครบเลย เป็นรุ่นที่น่าสนใจครับกับ realme 11 5G นะถ้างบไม่ถึงหมื่นและต้องการมือถือที่ครบในเครื่องเดียว เขามากับหน้าจอ 120Hz กล้อง 108 ล้านพิกเซล ดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับ ขอบเหลี่ยมแล้วก็ฝาหลังเนี่ยสวยงามทีเดียว เรื่องของการใช้งานต่างๆก็ค่อนข้างครบนะครับ พอเชื่อมต่อครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 ชาร์จเร็วก็มีเหมือนกันนะครับ รวมถึงการใช้งานบน realme UI ที่ฟีเจอร์ต่างๆ ครบครัน ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้เลย คุณภาพรูปออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะมีเรื่องติดๆขัดๆเล็กน้อยนะครับ แต่ก็โอเคไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าตัวนี้ราคาแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ถ้าใครซื้อในช่วงเทศกาลเซลล์ก็อาจจะเหลือ 7,000 กว่านี้ ลองไปหากันดูนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นที่พอแนะนำได้สำหรับใครที่หามือถือครบๆนะจาก realme